ต้องเป็นแบบนี้
ค่ะ
ในเช้าให้มาตัวหนึ่งคือฟินันเซียนะฮะ
โอ้ย
แล้วก็ให้แนวต้านไว้6.10 บาทกับ6.40 บาทนะฮะ
ค่ะ
ก็ขึ้นไป6.55 บาทนะ เพราะฉะนั้นใครซื้อมาตอนเช้าก็ประมาณ5 บาทนะครับ5.50 บาทก็ขายได้ทุกคนนะ
ค่ะพี่
ครับก็มีหางอย่างนี้ก็ต้อง ดูว่าต้องปิดไม่ต่ำกว่า6 บาทนะฮะ
มีหางด้วย
คือ เพราะฉะนั้นใครซื้อโดยหลักการเล่นก็จะคล้ายๆกันนะ
ค่ะ
คือว่าอย่าไปไล่หุ้นเหมือนกันนะ เวลาเขาแนะนำนักวิเคราะห์เขาแนะนำซื้อก็ซื้อไปนะฮะ
ค่ะพี่
แล้วก็ดูถ้าต่ำกว่า5.40 บาทก็ stop loss ตอนเราซื้อนะ
ค่ะ
แล้วพอถึง6.10 บาทก็ขายไปส่วนหนึ่ง6.40 บาทก็ขายส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยนะ
อือฮึค่ะ
คือมันต้องเล่นเป็นแบบนี้นะครับ
อืม
เพราะว่าตลาดสภาพแบบนี้
ค่ะ
หุ้นบางตัวมันก็อยู่เฉยๆมันก็ขายนะอย่าง ซิงเกอร์เงี้ยนะฮะ นะครับคือหุ้นที่ไม่ขึ้นมันก็โดนขายนะ
ค่ะ
เราจะต้องทำอะไรกับมันนะฮะ
ค่ะ
มันก็มีหลายแบบใช่ไหมครับว่า ตรงนี้นะฮะ นะครับ ไฮนี้46 อันนี้เป็นแท่งเบรก
อืม อืม
ตรงนี้ก็เป็น volume 600ใช่ไหม
ค่ะ
แถวนี้ volume ก็แผ่วไปหมดแล้วใช่ไหมมันก็เป็นหัวก็มันปรับฐานมาก็แถวนี้แหละนะฮะ ปรับฐานมา volume เหลือน้อยนะครับ
ค่ะ
สักพักหนึ่งก็ออกข้างไปเดี๋ยวก็ขึ้นต่ออีกนะฮะ
อืม
ก็จะเป็นอยู่แบบนี้เพราะเทรนด์ถ้าเทรนด์มันยังอยู่มันก็จะไปเรื่อยๆนะฮะเราก็ดูว่าเนี่ย มัน divergence ไหมเนี่ยนะเนี่ยไม่
อืม
divergence ก็ลงมาก็ซื้อกลับไป คือไม่ต้องไปตื่นตระหนกแต่ถ้าหุ้นใหญ่อ่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะยากถูกไหม หุ้นใหญ่มันจะค่อนข้างยากเพราะว่า volume ขนาดเนี้ยนะครับ
น้อยมาก
มันจะเล่นหุ้นใหญ่ตัวไหนอะใช่ไหม
ค่ะ
มีคนเล่นหุ้นใหญ่เขาไม่อยู่แล้ววะใช่ปะ
โอ้ย
มัน TFEX มันก็ไม่ไปไหนมาไหนใช่ไหมแล้วยิ่งพอหยุด3
ค่ะ
วันคนอ้าวแล้ว
ไปดีกว่า
นะครับ นะครับก็ประมาณนี้ส่วนทองคำ
ค่ะ
ก็แนะนำมาหลายวันแล้วนะว่าฝั่ง short ได้เปรียบนะฮะ
ใช้ได้เปรียบ
ตอนนี้ก็เริ่มเนี่ยเริ่มลงแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะพี่
ก็ฝั่ง short ได้เปรียบ ก็ไม่ถึงว่าฝั่ง long อ่ะไม่ต้องไปดัก long นะฮะ มันยากอ่ะสำหรับเทคนิคแบบนี้นะฮะ นะครับ ที่ยาวมันลงอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วสั้นจะดันขึ้น มันจะดันขึ้นได้แบบชั่วคราววูบวูบอ่ะนะฮะ สักครึ่งชั่วโมงอ่ะจะขึ้นไปได้หลังจากนั้นก็จะลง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 ไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะของ sideway down ลงมาใช่ไหมครับ ลงมาละนะครับก็ น่าจะ oversold ไหมก็ค่อยเข้าไปดูใหม่ว่าจะกลับมา long ไหมอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
TFEX ไม่น่าจะมีอะไรเลย นะครับเพราะคนขายก็ขายไปหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนซื้อก็ไม่มีตังค์ซื้อ
ไม่มีตังค์ซื้อแล้วด้วย
โอเคจ้องกันไปจ้องกันมาแล้วนะครับ
ค่ะ
จะขายก็จะ short ก็อยู่ที่ต่ำอ่ะใช่ไหม
อืม
โอ้แล้วนี่มัน oversold ไม่ใช่น้อยๆนะ21เนี่ย นะครับลงไปยังไงก็ divergence อยู่ดีอ่ะใช่ไหม
ค่ะพี่
ก็ประมาณนี้แหละตลาดบ้านเราก็
อืม
ดีนะที่อื่นเขาจะเงียบกว่านี้อีกนะของเราก็คือว่ายังมีรายย่อยเล่นกันอยู่
ยังมี เล่นกันประปราย
เล่นเขาเรียกการแลกเปลี่ยนหุ้นการแลกเปลี่ยนสินค้ากัน
ค่ะ
แลกกันติดนะฮะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกก่อนนะครับคนที่แบบว่าไปฟังข่าวเลยก็อีกเรื่องนะ ก็ติดหุ้นก็จะว่าเราไม่ได้นะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะเราว่าตามเทคนิคแล้วเราก็ทำครบนะ
อืม
ตอนเช้าก็มีตัวหนึ่งก็มันก็ไม่ขึ้นไปถึงตรงนั้นนะฮะก็เพิ่งเริ่มต้นนะฮะ นะครับ
เริ่มต้น
ก็เราดูเขาต่อไปก็ทำไงนะ
ค่ะ
ดูเทคนิคไปละกัน
อันนี้
อันนี้เป็น financial setup
ค่ะ อันนี้พี่นิพนธ์ดูอะไรอยู่คะ
ก็นี่ดูหน้าจอเทรดอยู่นะครับ
ค่ะ
นะแต่ตัวที่เป็น I J U ไว้นะ
อ่า อืม
Leo อันนี้ก็ขึ้นมาใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนใครเล่น Financial Volume มันนี้เยอะนะครับ ก็ดูว่าจะปิดไหม5บาท95อะไรเงี้ยนะ
อืม
จะปิด5บาท95อ้าวเปิดมาวันอังคารเดี๋ยวเล่นต่ออีก
ค่ะ โอ้
ก็จะเล่นต่ออีกนะฮะ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้แหละ
เล่นเป็นรายตัวเหมือนที่พี่นิพนธ์บอกตลอดอะนะคะ
คือที่มันเล่นอะไรตัวตัวนี้มันต้องแบบว่า
อืม
มันต้องมีอะไรแตกต่างอะใช่ไหมแต่ไอเนี้ยไอกลุ่ม JMU ไว้ Leo เนี่ยที่เป็นไอเนี่ย มันเล่นมาทั้งกลุ่มไง แสดงว่ามันเล่นผลประกอบการทั้งกลุ่มไตรมาส 4ดีไงใช่ไหม
อืม
แต่กลุ่มไฟแนนซ์มันเล่นตัวเดียวไงนะ
ค่ะพี่
มันก็จะมาตัวเดียวของมันเนี่ยมันก็ต้
โอ้
องมีคาดการณ์เรื่องตัวเดียวนะ
ค่ะ EA นี่ก็ยังมาอยู่เนอะนะ
เดมันยังอยู่ในเทรนด์อยู่นะครับ ก็เหมือนกับ
ค่ะ
ย่อก็ซื้อนะครับ อย่าไล่ซื้อย่อก็ซื้อ
ค่ะ
ขึ้นไปก็ขายแล้วก็ดูหัวเอานะฮะ
ยังสิ
นะครับ มันก็จะไปเรื่อยๆแล้วล่ะนะฮะ คือของยังไม่ได้ขายออกมานะ
ค่ะ
ไปถึงว่า ภาษาเนี่ยเขาบอกว่า หุ้นเนี่ยเมื่อมันอยู่ในมือแล้วเนี่ย แล้วมันขึ้นเขาก็จะต้องไม่ขายออกมาถูกไหมฮะ เพราะถ้าขายออกมามันก็จะ
อืม
มี แรงขายออกมานะครับ
ค่ะ
อย่างเหมือนในเนี้ยขึ้นไปพอคนที่ซื้อข้างล่างพอขายใช่ไหม
ใช่
ขายที่6 บาท 6 บาท 50 บาท 40มันก็มีแรงขายออกมา
ค่ะพี่
อันนี้พอหุ้นมันเป๋ปุ๊บคนที่ติดก็กลัวขาดทุนก็จะขายตามลงมาก็ไป
ขายตาม <laughs> ค่ะ
ขายตามลงมามันก็จะเป็นระเนระนาดแต่มันก็เป็นลักษณะนิสัยของหุ้นพวกนี้ที่เป็นแบบนี้ นะครับฉะนั้นถ้าใครซื้อมาตั้งแต่เช้าตอนแนะนำก็ยังไม่ได้ขาดทุนอะไรนะครับ ส่วนการลงทุนก็ต้องดูหุ้นพวกนี้ไปกึ่งกึ่งเก็งกำไรหน่อยก็จะเป็นฮาน่าก็รอมันย่อนะ ฮาน่าคือต้องรอย่อนิดนึงนะครับ
รอย่อฮาน่ารอย่อ แล้วแมคโครล่ะคะพี่นิพนธ์
แมคโครพี่ก็พูดทุกวันนะ ว่าถ้าใครจะซื้อแมคโครก็ คือคุณต้องคิดว่าจะซื้อแบบพื้นฐานนะ
ค่ะ
เพราะเขาก็ประกาศราคากลางทั่วไปเป็น ที่เขาทำสวอปเป็นแสนล้านนะ
อืม
43.50 บาทใช่ไหม
ค่ะ
แต่ท่านนึกดีๆต้นทุนเจ้าของเขากี่บาทนะมันก็ไม่ใช่ 43.50 นะ ต้นทุนตั้งแต่เริ่มต้นนะเพราะการสวอปเนี่ยเป็นการสวอประหว่างในกลุ่มเดียวกันเนี่ย ไม่มีผลประโยชน์ของคนข้างนอกเข้าไป
ค่ะ
43.50 บาทเลย ก็จะมีคนกลุ่มที่เข้ามา 43.50 บาทก็คือคนที่เป็น ที่เขาเปิดให้จองอ่ะใช่ไหมครับ
ค่ะพี่
นะครับ ก็เพราะฉะนั้นใครจะซื้อแมคโครเนี่ยก็คือต้องคิดถือยาวเท่านั้นนะครับ
อืม
การเอาเงินมาแล้วเนี่ยมัน ไม่ได้ทำให้มันขึ้นหรอกนะครับ
ค่ะ
มันไม่ทำให้มันขึ้นมันต้องเอา ไปสร้างผลประกอบการอีกอะไรอีกคือมันนานนะฮะ
ค่ะ
นะครับแต่ใครมีประสบการณ์กับการซื้อแมคโครก็คิดว่าราคาแถวเนี้ยถ้าถือยาวๆก็จะชนะนะฮะ ถ้าเก็งกำไรเดี๋ยวไปยูไป มาโคไปเลยดีกว่าถูกไหม
ค่ะ
ก็ต้องหาให้ดีว่าตัวเองจะซื้อทำอะไรไม่ใช่ว่าซื้อเพราะชอบเนี่ยอย่าซื้อหุ้นเพราะชอบเพราะมั่นใจอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะพี่
ประมาณเนี้ยส่วนหุ้นเก็งกำไรที่สร้างฐานมามันมีอยู่ตัวหนึ่ง B ใช่ไหม
แหมพี่
นะคือที่พี่บอกว่าหุ้นพวกนี้มันยังไม่จบหรอกให้หุ้นเน็กเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ปะยังไม่จบหรอก
ยังไม่จบ
นะ มันยังไม่จบไงนะฮะ คือมันยังไม่ได้เล่นแรงๆเลยไงอันนี้มันก็เป็นการปรับฐานลงมาใช่ไหมแต่พี่คิดว่าอันนี้เป็นการ
ค่ะ
rebound นะ เป็นการ rebound นะฮะ
อืม rebound เหรอ
คือยังไม่คำว่า rebound ไม่ถึงว่าไม่เล่นไปทำ high อ่ะ
ค่ะพี่
เป็น rebound เพราะว่าการปรับฐานเนี่ยมันยังไม่ได้ยืนยันขนาดนั้นนะว่าการปรับฐานเนี่ยมันจบการปรับฐานนะ
ค่ะ
แต่เราลองนึกถึงภาพที่ว่าพอมันลงไปอ่ะแทนที่จะคิดขายอ่ะ ก็ลองซื้อทุกตัวเลยนะ AJA อะไรเราซื้ออ่ะนะแล้วก็พอขึ้นมาแล้วก็ขายอ่ะถ้าเราดูกราฟเป็นใช่ไหม
ค่ะ
ภาพนี้อาจจะสอนให้เป็นวันที่19ใช่ไหม
19ค่ะพี่วันอาทิตย์
ว่าเวลาดูยังไงนะว่าทำไมมันถึงอันนี้เรียกว่า rebound นะ
ค่ะ
อันนี้เรียกว่ามันจะมาแล้วภาพใหญ่จะมาแล้วนะ เขาเรียกการดูการ consolidate อะไรนั่นนะครับถ้าดูเราก็จะรู้ว่าไอ้ยูเนี่ยมันน่าจะ
ค่ะ
rebound นะ
อืมอยู่
คำว่า rebound ไม่ถึงว่ามันไม่ทำ new high หรอกนะฮะ ก็มันก็จะมีปัญหาว่าแล้วมันจะ rebound ถึงไหน
อ่ะ <laughs> คำถามต่อมา
นั่นแหละมันก็จะ rebound ถึงที่มันมีแท่งสีแดง อันนี้มันจะแท่งเขียวอยู่ไหมครับมันจะเป็นแท่งสีแดงใน
ค่ะพี่
time frame day มันเห็นได้ยังไง มันก็ rebound จนถึงแท่งสีแดงนี่ใน
อยาก
time frame day นี่ มันก็จบการ rebound ถูกไหม
อืมค่ะ
เนี่ย มันก็ rebound มาถึงแท่งสีแดงใน time frame day มันก็จบการ rebound
ค่ะ
แล้วจะรู้ไหมมัน rebound ถึงไหน
อืม
ก็มันยังไม่รู้อ่ะสมมติมันเริ่มจากตรงเนี้ยเราจะรู้ไหมล่ะเราก็รู้ตอนแท่งเนี้ยเราก็ขายไปใช่ไหม
ค่ะพี่
เป็น doji เราก็ซื้อใหม่แท่งแดงก็ขายใหม่นะเป็น doji ก็ซื้อใหม่วันนี้เขียวมาเจอแดงยังไง
อืม ค่ะ
ยัง
ยัง
พรุ่งนี้แดงขายไหม แต่สัญญาณเนี่ยสัญญาณใน time frame week เริ่มดีขึ้นนะต้องบอกว่าเริ่มดีขึ้นนะครับถ้าแท่งเทียนแบบนี้ยืนได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีการ rebound ก็จะ rebound ได้แรงพอสมควรนะก็วันจันทร์เนี่ยก็อาจจะมีการไล่ไปแรงๆนะ ก็เกิดขึ้นได้
วันอังคาร
วันอังคารนะ ก็จะประมาณนี้
ค่ะพี่
นะครับ อาจารย์ทองคำตอนนี้มันหลุด
โอ้
1,070 มันจะลงต่อไหมก็บอกมาตั้งนานแล้วนะฮะ
ค่ะ
คือมันตั้งแต่หลุด 1,850 มันก็บอกแล้วว่ามันจะลงไป 1,750
ค่ะ
คือ 1,842 มันก็บอกแล้วนะฮะ
อืม
ตอนหลุด 1826 ก็บอกแล้วหลุด 1,800 ก็บอกแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วพอมาถึง 1770 แล้วถามว่าอาจารย์แล้วมันจะลงไหมคือมันสายไปแล้วอะ ที่จะมาทำเยอะๆเพราะมันลงมา100 เหรียญแล้วนะ
ค่ะ
แต่เรามาคิดว่าเราจะ short แถวนี้
อืม
มันไม่เหมาะกับการเล่น future ตรงนี้ short ได้ไหมถือ short ได้ แต่จะ short แถวนี้ short น้อยๆ
ไม่นะ
ถูกไหมเพราะว่า ถ้าฟังสัญญาณ short ก็ให้มาตลอดนะ
ค่ะ
ถ้าไม่ short แล้วมา short ตรงนี้มันกลายเป็นอะไรอ่ะ100 เหรียญนะ คุณก็ต้องคาดว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์พลิกผันถล่มทลายทางด้านตลาดเงินอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้
อืม
ทองมันลงจากนี้ไปได้อีก100 เหรียญน่ะ
ค่ะ
มีเรื่องอะไรเหรอ
อืม
ดอกเบี้ยขึ้นพรุ่งนี้เลยไหม
ไม่น่าใช่
หรือคุณจะคิดว่าจะคาดแต่ว่ามันทองจะขึ้นจากนี้เลยไป 1,900 นะพรุ่งนี้อเมริกาแม่งยิงปรมาณูใส่รัสเซียเลยไหม
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะพี่
แต่พวกอิหร่านอะไรเงี้ยกระจอกอ่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าจีนรบกับอเมริกาอันนี้ทองพุ่งขึ้นแน่นอนมันเป็นไปได้ไหมล่ะ
<laughs> ค่ะ
นะครับ
อืมโอเค พี่นิพนธ์
มีอะไรถามอีกว่ามา
นุ้ยถามตัวนี้หน่อยสิคะ ITD อ่ะ
ก็ที่ดีก็บอกแล้วไงว่ามันก็อย่าหลุด192ไง
มันก็ไม่หลุด เดี๋ยวนะ
คืออย่างนี้ไอ้คนที่ถามเนี่ยถามว่าไปเรียนมามั่งหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
คือมันแค่เรียนหัวตูดเนี่ยนะมันก็รู้แล้วอะใช่ไหม ถูกป่ะ ว่ามันยังไม่ต้องซื้อตั้งแต่ที่มันมีแท่งนี้ย้อนลงมาแล้วก็วอลลุ่มตรงเนี้ยมันเท่าไหร่เนี่ย104
ค่ะ
ล้านมันมากกว่า60
ค่ะ
ล้าน68 ล้านไง
ค่ะพี่
มันก็แค่ rebound แล้วมันก็ลงต่อ
อ๋อ
อ่ะมันก็รู้แค่นี้เองมันไม่ได้ยากอะไรไง
ค่ะ
แต่คุณว่าจริงป่ะจริงป่ะจริงป่ะ อันนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ ถูกป่ะแต่มันยังไม่ลงหรอกใช่ไหมเนี่ยมันยังอยู่
อืม ยังอยู่
อันนี้มันยังอยู่มันแค่ปรับฐานมันยังหลอกนะครับ
ค่ะ โอเค
มันก็จะมีแนวรับแข็งแกร่งก็จะมี2 บาท 6 ตังค์ใช่ไหม
2 บาท 6 ตังค์
บาท 93 ตังค์บาท92 ตังค์เนี่ยแบบโอ้โหแบบแนวรับตัวนี้ต้องแบบแข็งปักมากนะฮะ
ค่ะพี่
นะครับเพราะก็ไปลงแถวนั้นเนี่ยแล้วดูนี่นะเนี่ยเห็นทำนี่ไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ยต้องถึงฎีกาไงต้องตัด
โอ
zero line ไงใช่ไหม
้
คือถ้ามันดูเป็นมันก็คือจบไง
ค่ะ ค่ะพี่
เวียดนามเนี่ยพูดถึงว่าถ้าลงมัน
เวียดนาม
divergence นะมันจะจบขึ้นหนึ่งนะ คือถ้าคุณนับเวียดนามตัวนี้มันจะครบ5คืนใน time frame week เพราะนั้นมันก็อาจให้ดูที่ ห้ามปิดห้ามลงหลุด 1,420
ค่ะ
เวียดนามก็จะย่อ อาจารย์ครับ cycle หลังเมษาปีหน้าหุ้นกลุ่มไหนมาครับอ่ะ หลังเมษาปีหน้าหุ้นอาจจะลงทุกกลุ่มทั้งตลาดทำไมไม่เล่นตรงนี้ไปถึงเมษาก่อนนะ
อืม
คำถามถามแบบนะอาจารย์ครับ cycle หลังเมษายนปีหน้าหุ้นกลุ่มไหนมาครับอ้าว
เมษา
ทำไมคุณไม่อยู่กับปัจจุบันว่าปัจจุบันเนี่ยเมษาไปถึงเมษาเขาจะเล่นหุ้นกลุ่มไหนถูกป่ะ
อ๋อ
ผมไปถามหลังเมษาปีหน้า
หลังเมษา
ก็เข้าไปดูตามมีนาก็รู้นะว่าไอ้ตกลง
ค่ะ
จบหมดหรือเปล่าเนี่ยมันจะลงกันเอาตายเปล่าถูกป่ะ
ค่ะ
มันยังไม่ต้องคิดไปข้างหน้าขนาดนั้นนะถ้าอย่างนั้น
อืม
มันต้องถามหมอดูไง คือเราใช้กราฟนะเราใช้กราฟเราใช้เทคนิคนะฮะเพราะนั้นนะเราไม่สามารถบอกได้ขนาดนั้น
อืม
นะครับแต่ถ้าพูดถึงพื้นฐานเนี่ยนะครับมันก็ไปอีกแนวนะว่าถือ KCE มา5หน้ามาถือต่อได้ไหมมันก็เป็นอีกแนวนึง แต่ก็จะไม่พูดถึงราคานึกออกไหม
ค่ะ
หรือการจะซื้อ หุ้นเนี่ยในราคาที่มันลงมาต่ำๆเนี่ยก็ต้องถามว่าคุณซื้อว่าพื้นฐานอะไร
อืม
แต่ถ้าคุณถามว่าคุณซื้อ GTS เนี่ยที่มันราคา100เนี่ยคุณจะซื้อด้วยเทคนิคอะไร
ค่ะ อืม
GJS เนี่ยถ้ามันหลุดอะไรคุณต้องขาย stop loss อยู่ตรงไหนคุณต้องถามเทคนิคไม่คุณไม่ถามว่า GTS จะกำไรเท่าไหร่มันขึ้นมาเพราะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะติดหุ้นไงคุณต้อง
ค่ะ อ่าฮะ
ใช้เครื่องมือให้ถูกต้องนะครับว่าตอนซื้อหุ้นเนี่ยข้างล่างเนี่ยนะครับ
อืม
ให้ถามเรื่องพื้นฐานก่อนว่า มันมีพื้นฐานหรือเปล่าถ้าไม่มีคุณก็ต้อง
อืม
รอสัญญาณที่มัน reversal นะฮะแต่ถ้ามันมีพื้นฐานอยู่คุณก็ซื้อไปเถอะ ซื้อตามพื้นฐานไปใช่ไหม
ค่ะ
แต่พอมันขึ้นไปแล้วครบ5คืนคุณก็ต้องตามดูเทคนิคแล้วว่า ไม่ใช่คุณมาดูว่าโอ้ยมันกำไรมันโตดีโตดีไอ้โตดีสุดนั่นแหละขึ้น5นั่นแหละนะฮะมันจบแล้วอ่ะนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยพอประกาศกำไรสูงสุดเนี่ยมันลงมาเป็นคลื่น A แล้ว เข้าใจพูดไหมฮะกับคำว่าพื้นฐานคือกำไรที่ประกาศเนี่ยตอนกำไรยังไม่สูงสุดราคามันสูงสุดแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
เข้าใจไหมฮะตอนที่มันประกาศกำไรสูงสุดน่ะราคามันลงมาแล้วฮะเป็นขึ้น A แล้ว
ค่ะ ลงมาแล้ว อืม
ไอ้นี่คือหุ้นเนี่ยเขาเล่นไปข้างหน้านะฮะ
ค่ะ
มันคือการคาดการณ์นะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคมันจะบอกก่อน ตกใจคำถามเมื่อกี้เลยครับชอบคำตอบอาจารย์ใช่ไงเขาถามว่าทำไมปัจจุบันคุณไม่กล้าซื้อหุ้นทำไมคุณจะต้องไปรอเมษาอีกอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
มันเป็นคำถามที่แปลกมากอะสำหรับคนอาจจะเป็น snake bite หรือเป็น risk aversion phobia นะฮะ คือเป็นโรคกลัวความเสี่ยงนึกออกไหม
ค่ะพี่
เหมือนบางคนน่ะนะครับ หุ้นลงมาตั้งใจซื้อ ยกตัวอย่างก็ได้ GPSC
อ่ะ
เดี๋ยว73จะซื้อพอลงมา73ตั้ง71พอถึง71เอา69
ค่ะ อืม
พอได้69สติแตก
<laughs>
<laughs> แบบนี้ก็มีนะ
ค่ะพี่
กลัวนอนไม่หลับ3วัน3คืนนะฮะ
อืมกลัวความเสี่ยงอืม
นะครับ พอเช้ามาปุ๊บพอ70ขายทิ้ง
ค่ะ
สุดท้ายไป90
อืม
เนี่ยมันจะเป็นอาการแบบนี้เป็นอาการที่มันถือว่าคนที่นะ เนี่ยคนเรียนเขาจะรู้ว่าถูกงูกัดมาแน่เลยนะครับ
<laughs>
ถ้างูกัดนี่ก็ค่ายเราแน่นอนนะครับค่ายเกียร์คีพีถูกงูกัด
ค่ะพี่ <laughs>
<laughs> ถูกงูกัดนะครับ
ค่ะ
ไม่ตายจะเจ็บไงแล้วก็กลัวมันจะกัดอีกไง
อืม กลัวเลย
มันจะเป็นอาการกลัวกัดนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็ประมาณนี้นะครับ
ค่ะได้ค่ะพี่
ก็ใครเล่นใครเล่นตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันคือการเก็งกำไรนะฮะ
อืม
มันก็ไม่ต่างกับตอนที่หุ้นใหญ่มา แล้วคุณไปเก็งกำไรในฟิวเจอร์นะครับ
ค่ะ
แล้วคุณก็ไป
อ่า
long 990แล้วตอนนี้คุณก็ติดอยู่อ่ะ ตอนนี้เขาเล่นหุ้นเล็กกันนะฮะ
ค่ะ
คุณก็เล่นไปพอเขาเลิกกัน คุณก็เขาจะกลับไปเล่นหุ้นใหญ่คุณก็ไปเล่นหุ้นเล็กคุณก็ติดดอยอีกมันก็จะเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ย
เป็นคนเล็ก ค่ะพี่
ก็จะเป็นประมาณเนี้ยสังเกตดูดีๆว่าหุ้นเล็กอ่ะเคยบอกแล้วว่าเดี๋ยวช่วงเนี้ย
ได้
หุ้นเล็กมันจะมาเดือนธันวา หุ้นเล็กหุ้น X เนี่ยมันจะมา
คุณเอ็ก
มันก็มาไง
ค่ะพี่มาจริง
จะเห็นว่าหุ้นกลางกับหุ้นใหญ่เนี่ยมันไม่มาคำตอบมันก็คือว่าผู้เล่นไม่มา
ๆอืม ค่ะ
สองนะฮะ วอลุ่มมันไม่มีไง นะครับ คือผู้เล่นในหุ้นใหญ่หุ้นกลางกับเขาไม่มาไง
เราเล่นกันเอง ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอไม่มาไม่เล่นไม่เล่นปุ๊บคนบางคนที่เขาถือหุ้นขนาดกลางอยู่เนี่ย
อืม
เขาก็จะขายนึกออกไหมฮะ
อืม
เขาจะขาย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  คือมันลงแล้วเขาก็ขายไงนะฮะ
ค่ะ
เจ้าที่เขาดันมาตั้งแล้วเขาก็ทยอยซื้อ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 กลับไปนะฮะมันจะเป็นรอบรอบรอบของหุ้นเล็กกลางใหญ่อยู่แบบเนี้ยนะครับ แต่หุ้นเล็กเนี่ยมันก็จะไปได้สักจนกระทั่งหุ้นใหญ่มา <laughs> มันก็จะเลิกเล่น
<laughs> ก็อย่างนี้ก็จะค่ะปีหน้าก็ยังเล่นได้อยู่เนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเดือนธันวาเราอาจจะเห็นเนี่ยหุ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แปลกๆเนี่ยนะ
อืม
มันจะขึ้นกันทุกวันนะ
ค่ะพี่
แบบรุนแรง รุนแรงเนี่ยเห็นไหมมี warrant มาเนี่ยบวกกัน 52% นะฮะ
อ๋อ ค่ะ
TRC เมื่อวานก็บวกวันนี้ก็บวกต่อ แต่กูจะขายตรงไหนดีวะอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
มันก็จะเป็นอะไรที่เป็นศาสตร์ของการเก็งกำไรใช่ไหม
อืม
ไอ้นี่ก็เริ่มขยับมาแล้วดูเนี่ย
เขา
CHO เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
ชาวเนี่ยเห็นไหม volume มา 195%อย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสว่ามันจะดันต่อไปบาทหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูให้เป็นว่ามันเป็น
ค่ะพี่
rebound หรือว่ามันจะไปเลย
อืม ค่ะ
อันนี้ถ้าดูเป็นนะมันก็โอเค แต่ B เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะโอเคนะ
อืม
เพราะว่าถ้าแท่งเทียนของ B วันศุกร์เนี่ยเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
มีโอกาสไปนะ โอ้โหมาโก้อีกนาน
โอ้
เพิ่มทุนยังไม่จ่ายตังค์เลยมาโก้อะนะครับ
ตัวไหนคะ มาโค
ถ้าคุณจะซื้อคุณก็ต้องบอกว่ามันอีกนาน
ค่ะ
นะฮะ มันเป็นหุ้น turnaround แต่มันอีกนานนะครับกว่ามันจะราคาขึ้นนะครับ
อืม
อย่าคือซื้อหุ้นแต่ละครั้งแต่ละตัวในทุกช็อตต้องรู้ว่าซื้อเพื่ออะไร ต้องรู้ว่าซื้อเพื่ออะไร นะ ถ้าซื้อเพื่อเก็งกำไรก็ต้องเล่นหุ้นเก็งกำไรไป นะครับ อันนี้นะครับก็ดูก็ ประมาณนี้แหละ
เห็นค่ะพี่
นะฮะ เนี่ยมาแล้วเนี่ย AJA เนี่ยมาแล้วไหมเนี่ยมาแล้วเลยชุดที่เราไปเรียนกันตรงนั้นแหละเห็นไหมเนี่ย
เต็มเลยเอ็ด ทุกวัน ว้าว
ดูเนี่ยวอลุ่มมาแล้วก็ไปดูกราฟมาแบบนี้ก็แนะนำไป
ค่ะ
2-3 วันก่อน ก็ไปดูแนวต้านอะไรตรงไหนใช่ไหม
ค่ะพี่
นะครับก็ประมาณนี้แหละ คือถ้าตอนนี้ใครไปเล่นหุ้นพวกนี้นะฮะ พี่ตั้งชื่อว่าหุ้นกะเลกะล่านแล้วกัน
เดี๋ยว
จะได้แบบว่ารู้ว่าแนะนำหุ้นอะไรอยู่ไม่ใช่บอกหุ้นแม่งดีแม่งซูเปอร์มันจะมันไม่ใช่ไง
แต่มันหุ้นเดียวกับหุ้นเอ็กไหมคะกับในกระลาดเนี่ย
ก็คือ หุ้น X แหละหุ้น X มันก็จะมีหุ้นกะเลกะล่านเลยแหละคุณต้องรู้ว่าคุณทำอะไรนะครับคราวนี้
ค่ะ
วันนี้พี่มาพี่ก็ถาม เอาไง เราซื้อปตท.อะไรเงี้ยแล้วพี่จะมาแนะนำทำไมล่ะใช่ไหม
อืม ค่ะ
ก็คนฟังพี่มีแต่ละย่อยไม่ใช่สถาบันฟังเนี่ยคือว่าเอางั้นก็มาเล่นพวกนี้กัน
อ๋อ
ประมาณเนี้ย
ดีค่ะ
ETS Ethereum นี่ Ethereum มั้งป่ะ
ค่ะ
ก็รู้ว่ามันขึ้นอยู่อ่ะ
อืม
ครับพวกนี้มันเหมือนกับ คุณถือการขึ้นของมันไปเรื่อยๆฮะถ้าคุณคิดจะซื้อพวกนี้นะคุณก็ดูแค่ stop loss พอว่ามันห้ามหลุดอะไร
ค่ะพี่
ครับคุณไปดูหัว3ที่มันผ่านมา
อืม
นะครับ Ethereum มันห้ามหลุดหัว3นะครับ
อิทูเรียม
ใช่มันห้ามหลุดหัว3ที่มันผ่านมาก็เหมือนกับ Bitcoin ก็ห้ามหลุดหัว3เพราะไม่งั้นมันจะเป็น
ค่ะพี่
B มันจะเป็น B strong นะครับคือทางเทคนิคไม่ได้ชัดมากๆนะฮะ
ค่ะ
ไอ้หุ้นเด็กเนี่ยมันจะมีทั้งหุ้นดีหุ้นไม่ดีหุ้นกะเลกะละเนี่ยนะมันไม่มีเลยนะ
<laughs>
อย่างเราพูดถึงตัวมันตัวที่เราแนะนำมาวันก่อน AKRR หรืออย่างไรมันไม่กะเลกะล่ามัน PE 7นะ
ค่ะพี่
แต่มันเป็นหุ้น X นะใช่ไหม
โอ้โห
แต่กะเลกะล่าเนี่ยไม่ถึงว่า <laughs> มันไม่ได้กำไรมาตั้งหลายปีแล้วมันก็จะไม่คิดว่ามันจะกำไรแต่ราคาหุ้นมันขึ้นนะเนี่ยนะฮะ
<laughs> โอ้
เราก็ให้น้อยๆไงก็คือเอาสนุกสนานไปอะไรไปเงินเที่ยวปีใหม่ไปเที่ยวคริสต์มาสไปใช่ไหม ซื้อแสนกำไรหมื่นซื้อหมื่นกำไรพันอะไรก็ว่าไปนะครับวันหนึ่งถ้าซื้อวันแล้วมันขึ้น 1% 2% ก็ต้องไม่ต้องไปเล่นมาหรอก ใช่ปะ ถ้าจะซื้อมันก็ต้องแบบมันขึ้นวันละ 10% 7% 20% อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้นี่คือความหมายว่าหุ้นกะเลกะล่าน
อะไรกันล่ะ <laughs> โอเคจะได้แยกประเภทถูกนะ
จะแยกให้ถูก ไม่ใช่ว่าไปเชื่อมีข่าวอะไรวะมันดีเปล่าวะอะไรเงี้ยมัน
ค่ะ โอ้
พอคุณเรียนหุ้น X เนี่ยคุณก็ต้องแยกออกใช่คุณก็จะ
อันนี้เราก็ต้องไปเล่นเยอะ 10% ค่ะ
แยกหุ้นไม่ออกมันก็เหมือนกับว่าเราก็ไม่สามารถจะกำหนดกลยุทธ์ถูก
อืม ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ
ได้เลยค่ะพี่นิพนธ์วันนี้ขอบคุณพี่นิพนธ์มากนะแล้วเดี๋ยววันอังคารเรากลับมาเจอกันอีกหนึ่งรอบ
ได้ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะคำแนะนำจากทางด้านคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ กรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนั่นเองนะคะเอาล่ะเดี๋ยว